หลวงปู่ไม่เชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ใช่ไหมคะ ปาฏิหาริย์มี3อย่างฟังความรู้ 1 อิทธิปาฏิหาริย์ 2 อาเทศนาปาฏิหาริย์ 3 อนุสาสนีปาฏิหาริย์ ตอบขั้นต้น หลวงปู่เชื่ออนุสาสนีปาฏิหาริย์ และก็ ที่จริง อิทธิปาฏิหาริย์กับอาเทศนาปาฏิหาริย์หลวงปู่ก็เชื่อ ว่ามันมีจริงเดี๋ยวค่อยขยายว่ามันเป็นยังไง นะ อิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนามันก็มีจริงแต่มันไม่เที่ยง แต่มันไม่ใช่เรื่องล้างกิเลสมันไปยิ่งไปเสริมกิเลส อิทธิปาฏิหาริย์กับอาเทศนาปาฏิหาริย์มันยิ่งเสริมกิเลส ส่วนอนุสาสนีปาฏิหาริย์อนุสาสนีแปลว่าคำสอน คำสอนของพระพุทธเจ้า ปาฏิหาริย์ทางคำสอนนี่แหละมันล้างกิเลสแล้วก็ไปนิพพานเป็นประโยชน์ต่อตนต่อสังคมต่อมวลมนุษยชาติ ได้นิพพาน ส่วนอาเทศนาปาฏิหาริย์กับอิทธิปาฏิหาริย์นั้นไม่ได้ไปนิพพาน ตัดทิ้งได้เลย ทีนี้อิทธิปาฏิหาริย์คือยังไงคือเก่งทางรูปธรรม เหาะเหินเดินน้ำดำดินเดินลุยไฟลุยน้ำ น้ำลงน้ำร้อนได้เก่งกระโดดตีลังกาหกเขมรอะไรก็แล้วแต่ทางรูปธรรม เก่งพิสดาร เหาะเหินเดินน้ำดำดินก็อิทธิปาฏิหาริย์ทั้งนั้น ส่วนอาเทศนาปาฏิหาริย์นั้นเก่งทางจิต จิตยังรู้โอ้โหเนี่ยยังรู้ใจคนอื่นยังรู้ของหายยังรู้อะไรที่เป็นนามธรรมเป็นอรูปธรรมเนี่ย โอ้จิตสามารถไปยังรู้เนี่ย นี่ก็เก่งทางอาเทศนาปาฏิหาริย์ พระพุทธเจ้าท่านไม่เอาทั้งสองอย่าง มันเก่งแต่มันก็ไม่เที่ยง เดี๋ยวถ้าไม่มีพลังพอมันก็ หายไปได้เป็นยุคๆคนนี้เคยเก่งเคยได้ต่อไปครั้งที่สองที่สามก็ไม่ได้ก็ได้ มันไม่เที่ยงมันไม่มีเรื่องอะไร ข้อสำคัญก็คือมันเก่งอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้ล้างกิเลสและคนชอบ คนก็มาขึ้นแล้วก็เรียกได้ลาภยศสรรเสริญโลกีสุขได้คำยกย่องเชิดชูเป็นโลกียะ มันได้แต่ประโยชน์ทางโลกียะก็ยิ่งติดยิ่งยึดยิ่งไปกันใหญ่เลยมันค้านแย้งกับนิพพาน ส่วนอนุสาสนีแปลว่าคำสอนพระเจ้าเป็นไปเพื่อละนายคลายเป็นไปเพื่อลดกิเลส เพราะงั้นเราปฏิบัติแล้วจะทำให้ลดกิเลสได้เช่นว่าเราจะมีกิเลส รุนแรงชอบฆ่าสัตว์ ศีลข้อหนึ่งลดกิเลสรุนแรง เป็นปาฏิหาริย์ถ้าเราทำได้จนไม่กินเนื้อสัตว์ยิ่งเป็นปาฏิหาริย์ใหญ่เลยจนจิตมีเมตตาจิตหวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงอยู่จบเลย นะอย่างนี้เป็นต้น หรือ อย่าว่าแต่เรื่องสัตว์เรื่องข้าวเรื่องของเราไม่ต้องการของของใครยิ่งเป็นการขโมยของที่ไม่ใช่สิทธิของเราของผู้อื่น เอาของเขาที่ไม่ใช่ของเราเนี่ย ในแบบขโมย เลวชั่วไม่ดี แม้จะได้ของเขาโดยสุจริตก็ตามมันก็เป็นความบำเรอความโลภความเรอความเป็นของตัวของตนเยอะขึ้น ล้างออก ไม่เอาเปรียบไม่โลภไม่ให้ตัวมากเอาของตนเองมีออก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 จนกระทั่งไม่มีในของตัวได้นั่นคือจะหมดกิเลสตัวตนหมดกิเลสของของตน เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น จะพยายามปฏิบัติธรรมะไปนิพพานแล้วจะเป็นสุขหรือเป็นประโยชน์ต่อตนต่อท่าน ก็ล้างกิเลสแบบนี้ ถ้าไม่ตรงตามที่ว่านี้มันก็ขัดแย้งมันก็ไปเป็นทางโลกโลกีสรุปแล้วอาเทศนาปาฏิหาริย์กับอิทธิปาฏิหาริย์นั้นไม่พาบรรลุนิพพาน โยนทิ้งได้เลย มาเรียนรู้ตามคำสอนพระพุทธเจ้าหรือตามสัตบุรุษที่จะสอนอย่างถูกทางอย่างหลวงปู่นี่เป็นสัตบุรุษสอนอธิบายพาให้ไปนิพพานได้ นะ เพราะงั้นจะบอกว่าหลวงปู่เชื่อ ปาฏิหาริย์ไม่เชื่ออิทธิปาฏิหาริย์ก็เชื่ออาเทศนาปาฏิหาริย์ก็เชื่อว่ามีจริงแต่มันไม่ไปพาไปนิพพาน มันพาละทำให้กิเลสและก็เรื่องวุ่นวายในโลกอีกเยอะนานชาติเลย ไม่เอา เอามาล้างกิเลส เรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์นะ สี่ คนตายแล้วจะไปไหนคะ คนตายแล้วจะไปไหนได้ ตายแล้วก็นอนแอ่งแมงอยู่ตรงตาย ไปไหนไม่ได้คนตายแล้ว ร่างกายมันตายแล้วมันไปไหนไม่ได้แต่จิตมันไปนะ บางทีจิตก็ไม่ไปวนเวียนอยู่กับร่างตัวเองนั่นแหละ ร่างของข้าร่างของข้าพูดนี่มันนำใจกับร่างของกูร่างของกู <laughs> คนจะเอาร่างของเราไปไหนๆไปไหนๆไหนๆก็ร่างของกูเอาไปทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ติดยึดเรื่องโง่งมงาย เอาไปผ่าเอาไปตัดเอาไปทำอันนี้เอ้ยร่างของกู ทับถมไปอีก โง่สะบัดเลยโง่ ทั้งนั้นที่ตัวเองตายแล้วต้องทิ้งร่างนี้แล้วเข้าร่างนี้อีกไม่ได้แล้ว มันก็ยังยึดอยู่นั่นแหละมันเป็นสัจจะนะ แต่คนโง่มันจะโง่หนักดักดาน เอาแล้วถ้าไม่โง่รู้จักตายตายแล้วร่างนี้ก็ไม่เอาเอากันแล้วไป ก็ไม่เอาเสร็จแล้วเราก็ไปที่ไหน ถามที่นี่ถามว่าไปไหนก็ทิ้งจากร่างก็ไปตามวิบาก ที่เราติดยึด ตายแล้วจิตวิญญาณเราก็ไปตามวิบากที่เราติดยึด คนที่ปฏิบัติธรรมจิตไม่ให้วิ่งไปไหนสะกดจิต ตายแล้วหรือแม้แต่นอนหลับก็สงบนิ่งไม่คิดไม่นึกไม่ไปอะไรมันก็จะติดแบบนั้นน่ะ แต่ถ้าพลังที่เคยสะกดเอาไว้นั้นมันหมดมันก็หายมันก็ไปตามวิบากอีกวิบากก็มากวนให้เป็นอย่างง้นเห็นอย่างนี้มีเรื่องโน้นเรื่องนี้ตามเรื่อง ที่ฝันนั่นแหละ ที่ฝันนั่นแหละจะมีวิบากอะไรมากมายอันไหนมาถึงวาระที่คุณจะระลึกอยู่ในฝันสัญญามันขึ้นมามันก็จะโละเละมันเยอะ เพราะฉะนั้นมันจะยำเสงเลยไม่เป็นสมเลยไม่เป็นวุ่นเป็นวายไปไหนแต่ถ้าปฏิบัติธรรมแล้วกิเลสลดลงลดลงมันจะเป็นระบบ แม้จะฝันจะมีนิมิตอย่างนั้นอย่างนี้เป็นเรื่องเป็นราวดีไม่ดีสามารถกำหนดจิตได้ นอนก็มีนิมิตหรือจะเรียกว่าฝันก็ตามเป็นเรื่องราว ผู้ที่ไม่จะให้เสียเวลาไม่ให้เสียอะไรมากอย่างหลวงปู่เนี่ยถ้าจะฝันจะดับ เราก็ตั้งจิตให้เป็นธรรมะเราก็จะอยู่กับธรรมะเรื่องนั้นเรื่องนี้ตั้งเอาไว้บางทีก็ไป ยาวนานเลย ดีไม่ดีทั้งคืน ก็อยู่กับธรรมะ ถ้าจะสงบให้มากก็ดับไม่ต้องมีธรรมะปรุงธรรมะ เราเรียกโดยภาษาหนึ่งว่าที่เราปรุงธรรมะนี่คือคุยกับเทวดา อีกสำนวนหนึ่งเราเรียกว่าคุยกับธรรมะนี่ก็คุยกับเทวดาคุยกับคนดีคุยกับวิญญาณดี หรือคุยกับผู้ที่สมมุติอีกอันหนึ่ง มีอีกอันหนึ่ง เป็นผู้ที่รู้หรือผู้ที่ดี นะจริงๆก็เป็นตัวของตัวเองทั้งนั้นแหละ ถ้าเรามีธาตุรู้ของเราแล้วยังระลึกไม่ได้มันนิ่งเวลาหลับสนิทมันจะ นิ่งมันจะระลึก ธาตุรู้ของเราสัญญามันจะขึ้นมา เพราะฉะนั้นขึ้นมาเราก็จะพบธาตุรู้นั้นของเราเราก็จะระลึกได้ที่จริงของเราถ้าไม่มีของเราคุณระลึกให้ตายก็ไม่ได้ ไม่มีของเราคุณระลึกให้ตายก็ไม่ได้แล้วบอกว่าจะฉลาดขึ้นไม่ฉลาดขึ้นหรอกของเดิมของคุณทั้งนั้นน่ะ อันนี้น่าสงสารคนที่ติดยึดอยู่เนี่ยพวกเนี้ย สายที่นั่งสมาธิแล้วก็สะกดจิตพวกเนี้ย น่าสงสารอย่างอาจารย์บูรพาพดุงไทยในหนังสือไทยโพสต์นี่นะ โอ้โห ติดยึดทางด้านเทวนิยมด้านหลับตาพวกนี้มากเราก็เขียน เผยแพร่อยู่ทุกวันเนี้ยอาตมาก็สงสารสงสาร ไม่รู้จะทำไงจะพยายามรู้เรื่องเหล่านี้แล้วก็ เลิกยึดติดเลิกสิ่งเหล่านี้สักทีไม่งั้นจะจมอยู่งี้มันก็จะเห็นความลึกซึ้งเพราะว่าสัญญามันมีมากนะ มันก็ยิ่งดิ่งยิ่งไปปรุงแต่งเรื่องพวกนี้ก็สัญญาหนึ่งสัญญาเก่าสองปรุงใหม่โดยไม่รู้ตัว เป็นอนาคตเป็นของใหม่ ที่ปรุงเสริมเข้าไปก็เลยยิ่งเป็นเรื่องอยู่แต่อดีตกับอนาคตเท่านั้น มันก็ เพ้อเจ้อเพ้อพกไป จมมันน่าสงสารไม่รู้จะทำยังไงอาตมาก็โอ้ไม่ ไอ้ถ้าตัวเองเป็นคนเดียวไม่ไปเผยแพร่นะ คนอื่นก็ไม่ค่อยได้ หลงตาม นี่เผยแพร่เป็นอาจารย์เป็นอะไรโอ้ยิ่งน่าสงสารใหญ่เลยเพราะว่าสร้างวิบากร่วมกันกับคนอื่นแล้วชวนคนอื่นมีวิบากร่วมไปอีก มันก็เป็นบาปเป็นภัยแก่ตนแก่ผู้อื่น